สวัสดีครับ ผมกุยรัชดา วันนี้ เรามาพาแฟนๆพระเครื่องมาดูสาขาของศูนย์พระรัชดาที่อาณาจักรพระเครื่องเซียร์รังสิต ซึ่งเป็นสาขาที่เปิดใหม่แล้วก็โอโถงยิ่งใหญ่นะครับ อย่างในรูปภาพที่เห็นนะครับ โดยเฉพาะพระเครื่องทั้งหมดที่อยู่ในเว็บไซต์ที่เราที่คุณเห็น คุณสามารถมาชมองค์จริงได้ที่ เซียร์รังสิตนะครับ ที่นี่อยู่บนชั้นสี่นะครับ ชั้นสี่ของห้างนะครับ จะเป็นห้องโชว์ใหญ่ ใหญ่โตนะครับ แล้วก็ อาณาจักรนี้ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวนแฟนๆพระเครื่องว่างก็มาชมกันที่ศูนย์พระรัชดานะครับ สาขาเซียร์รังสิตเราต่อไปเราจะโชว์พาท่านชมพระเครื่องที่โชว์อยู่ ค่อยๆ เราถ่ายตั้งแต่หน้าตู้อย่างเงี้ย นี่นะครับ สามารถดูได้ตั้งแต่ในตู้นะครับ พระเขาล้วนแล้วแต่แพงๆทั้งนั้นนะครับ ผมเฉพาะที่มาโชว์นี้มากกว่าพันล้านนะครับ แล้วก็ นะครับ สามารถดูในนี้ที่คุณเห็นอยู่ในเว็บไซต์นะครับ องค์จริงคุณสามารถมาดูได้ที่ศูนย์ที่ศูนย์พระรัชดา ที่สาขาเซียร์รังสิตนะครับ จะมีโชว์องค์จริงทั้งหมดนะครับ แล้วอันนี้ก็จะพาท่านมาชมนี่คือสาขาใหม่นะครับ ของศูนย์พระรัชดานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็สามารถฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เราเราก็จะมี พวกแม่พิมพ์เอ่ยหอยเบี้ยต่างๆเบี้ยแล้วก็คัมภีร์ใบลานทั้งหมดนะครับ ให้ให้ท่านชมนะครับ ว่าการสร้างพระสมเด็จเขาสร้างกันยังไง นะครับ จะต้องมีแม่พิมพ์ทุกอย่างที่เรามี นะครับ ดูคัมภีร์ใบลาน นะครับ ดูคัมภีร์ใบลานของเรามีหมดนะครับ คัมภีร์ใบลานทุกอย่างวิธีการทำ แม้แต่ทั้ง วิธีการทำ สอนให้หมด แล้วก็แม่พิมพ์ตั้งแต่โบราณดึกดำบรรพ์มาก่อน สองพันห้าร้อย อ่า สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ ก่อน สองพันสี่ร้อย นะครับ ก็อยู่ราวๆ สองพันสามร้อย ปลายๆนะครับ ตั้งแต่เป็นแม่พิมพ์โบราณตั้งนั้นมา นี่คือกระดาษไทยขาวไทยดำนะครับ แล้วก็ ทางนู้นก็คือ อ่า คัมภีร์ใบลานนะครับที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่นั้นนะครับ คุณสามารถมาชมองค์จริงได้นะครับประวัติเพราะฉะนั้นเราอย่างที่ผมบอกนะเซียนพระกำมะลอทั่วไปสมาคมกำมะลอนี่ มันไม่มีความรู้ไม่มีสักอย่างหนึ่ง นะที่ศูนย์พระรัชดาจะมีทุกอย่างให้เห็นนะครับ จะมีประวัติศาสตร์ของทั้งหมดนะครับแล้วส่วน พระเครื่อง นะครับ ฝั่งนี้ก็เข้ามาท่านก็สามารถที่จะชมได้ว่าเท่าไหร่เฉพาะที่โชว์อยู่นี่เกินกว่าพันล้านนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่อง มาที่รัสเซียเออมาที่ ศูนย์พระ รังสิตนะครับที่เซียรังสิต นะครับสามารถเห็นได้ทั้งหมดนะครับร้านจะโออาโอโถงนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า ไม่มี ไม่มีศูนย์พระที่ไหนที่ใหญ่เท่ากับศูนย์พระรัชดารวมทั้งมูลค่าของพระเครื่อง นะครับส่วนนี้ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะนะครับ เอาทีนี้เราก็จะแนะนำท่านหน่อยหนึ่งคือ อันนี้นะครับนี่คือเว็บไซต์ของศูนย์พระรัชดานะครับที่ผมภูมิใจหนักหนาก็คือมีคนชมตั้งล้านกว่าคน นี่คือเข้ามาชมนะครับอย่างในเว็บไซต์นี้นะครับ เราเข้ามาชมนี้ แล้วเราก็อย่างนี้นะครับเราจะอย่างนี้คือการเช็คพระเช็คด้วย เครื่องจะเครื่อง นะครับ ที่ที่สังสิทธิ์ก็มีมีมีรับเช็คพระนะครับ เนี่ยถ้าเราเข้ามาดูเราต้องการดูพระอะไรเราก็ จากตรงนี้จิ้มลงไปนะครับเราอยากดูพระอะไรเอาพระทองคำนะครับ เบอร์สอง ขึ้นมานะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับอย่างองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็คือเหรียญแรกของประเทศไทย นะครับ พระชินสีห์วัดบวรนะครับคือเหรียญแรกในประเทศไทยนะครับที่สร้างกันนะครับ ความคมชัดเราจะเห็นเลยว่า คมชัดลึกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นทองทองคำ ทองคำเป็นโลหะนิ่ม เพราะฉะนั้นเวลาปั๊มนี่เขาจะต้องปั๊มโลหะนิ่มก่อนแล้วค่อยไล่มาไม่อย่างนั้นแม่พิมพ์ก็จะสู้ง่ายเสียง่ายนะครับ แล้วก็ท่านก็สามารถดูนะข้างหลัง เนี่ยฮะที่เราขยายไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ อยู่ที่ว่าทางของท่านได้ใหญ่แค่ไหนนี่จะคมชัดลึกนะครับ สิ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุดก็คือจำนวน ที่มีจำนวน จำนวน จำนวน ที่ จำนวนที่เข้ามาชมกันนะครับจำนวน ผู้ชมส่วนคลิปท่านสามารถดูจากในตรงนี้นะครับขยายใหญ่ แล้วก็ ทุกอย่างนี่คือ ที่เขาร่วมตัวกันนะครับไปร้อง สภานะครับให้ตรวจสอบ สมาคมกำมะลอนี้ฉ้อโกงประชาชนรวมทั้ง เบียดเบียนโกหกตอแหลรวมทั้งสร้างพระเก๊นี่เขาไปร้องเรียนกันนะครับ ให้ตรวจสอบสมาคมกำมะลอนี้นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบัน เขาหลอกเข้ามาคนทั่วไปมาหลายสิบปีปัจจุบันไม่ได้แล้วนะครับ เขา จับติดคุกนะฮะ นี้เราก็ดูต่อไปนะครับว่า นะครับเรามาดูลงมานะครับ เราที่เป็นการภูมิใจนะครับที่ก็คือ แฟนคลับนะครับ เมื่อวานนี้มีมีท่านผู้ชม หนึ่งพันกับห้าคน วันนี้เวลานี้ประมาณบ่ายสองโมง นะครับก็มีสี่ร้อยหกสิบเก้าถึงเที่ยงคืนก็จะรวมยอดนะครับส่วนท่านผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าท่าน นะครับมีท่านผู้ชมเข้ามาดูเราดูแล้วนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าท่าน นะครับท่านไม่เข้ามาชมก็เสียดายนะครับ ส่วนที่ผมนั่งอยู่นี้ก็คือ ถ่ายให้ให้แฟนๆได้ดูว่าที่ เซียร์รังสิตสาขาเซียร์รังสิตนี้ ที่ของศูนย์พระรัชดา บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ หวังว่าท่านทุกท่านจะเข้ามาชมนะครับ แล้วที่นี่ก็ยังมีการรับตรวจเช็คพระ เหมือนเดิมนะครับ โดยตรวจเช็คจากวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมี การให้แฟนๆสามารถที่จะมาใช้บริการ ได้ทุกรูปแบบนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คือ คือ พาแฟนๆพระเครื่องมาชมเที่ยวตรงนี้ที่สาขา อาณาจักรพระเครื่องศูนย์พระรัชเซียร์รังสิตนะครับ เพราะฉะนั้น ยังไงแฟนๆพระเครื่องก็ขอเชิญนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ